ท่านทองพัฒน์ วงศ์มณี รองรัฐมนตรีกระทรวงกสิกรรมและก็ป่าไม้ ได้เข้าร่วมการประชุมการลงทุนด้านการเกษตรแบบยั่งยืนแห่งชาติ ร่วมกับผู้แทนของ FAO ประจำสปป.ลาว พร้อมกับสภาการค้ายุโรป ออสเตรเลีย มาเลเซีย และองค์การสากลอื่นๆ ทั้งภาคส่วนธุรกิจและก็เอกชน เพื่อปรึกษาหารือและก็ผลักดันให้สปป.ลาว เปลี่ยนจากประเทศพัฒนาน้อยที่สุดสู่ประเทศกำลังพัฒนา ท่านทองพัฒน์ วงศ์มณีได้กล่าวครับว่าภาคการเกษตรเป็นส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจของลาว และช่วยสร้างงานให้กับประชาชนในเขตชนบท รวมถึงเป็นแหล่งรายรับภายในที่สำคัญของประเทศ โดยได้มีการผลักดันให้เอกชนลงทุนในระบบห่วงโซ่มูลค่าในด้านการเกษตร ผ่านนโยบายการส่งเสริมนโยบายการชำระภาษี การพัฒนามาตรการที่อำนวยความสะดวกทางด้านการค้า สินค้าเกษตร การส่งเสริมการเข้าถึงสินเชื่อให้กับวิสาหกิจขนาดเล็ก กลาง รวมถึงการพัฒนานโยบายการนำเข้าและส่งออก รวมถึงการพัฒนานโยบายการนำเข้าและออกของเงินทุนระหว่างประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ เวียงจันทน์